โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Starter Deck สีดำนะครับ เป็น Starter Deck ภาษาญี่ปุ่นนะครับ ด้านหลังจะได้ ผมเขียนว่าได้ promo 2 ใบนะครับ Epic 3 ใบ และ rare card 8 ใบ common 62 ใบ รวมทั้งหมด 75 ใบนะครับ กล่องละ 499 บาทนะครับ ข้างหน้าเป็นรูปท่านลิโป้สวยงาม ตอนนี้เรามาดูข้างในกันเลยนะครับ กูหน่อย ครับเดี๋ยวแกะกล่องสักครู่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กันหลายคนนะฮะ อยู่กับ ท่าน A ด้วยนะครับ ข้างในก็จะมีกล่องเล็ก2กล่องนะครับแกะออกมากัน มีกล่องเล็ก2กล่องของ Kingdom แล้วคู่มือนะครับ คู่มือการเล่นนะฮะ อันนี้จะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นน่าจะอย่างนั้นนะฮะ นะครับ สำหรับคนญี่ปุ่นไว้อ่านนะครับ เอาละเราจะมารีวิวของแรก เอากล่องไหนดี เอากล่องนี้ก่อนแล้วกันครับ จะเป็นกล่องเล็กเป็นรูปท่านลิโป้ข้างใน ข้างหลังจะเป็นรูป promo card นะ promo ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับ ไล่1ลงมาจ่าย2เรียกธนูนะครับ ลงมาบนสนามได้เลย แกะกัน แพ็กเกจสวยงามครับ ทำได้สวยงามมาก cardgame นี้ เปิด ดูข้างในกันเลยนะฮะ ใบแรกที่เราจะเห็น เป็นท่านลิโป้หน้ากล่องเลยนะครับ เอฟเฟกต์คือ ไล่5สีดำนะครับ ลงมา put 5 weakness counter ทั้งสนามเลยนะฮะ แล้วถ้าตัวไหนตีมันจะลด Attack 2 นะครับ ตัวที่อึดถึกมาก ค่าวอล101เลยนะครับ เก่งที่สุดในเกมนี้แล้วครับ ท่านลิโป้ ต่อมานะเป็น promo นะครับ promo ไล่1นะครับ เป็นธนูนะครับ ได้ 0-1 ลงมาเอฟเฟกต์จ่าย2ดำเรียกเพื่อนได้เลยนะครับ ลงมาเรียกธนูลงมาจาก deck ได้เลยนะครับ 2ใบนี้ได้ใช้แน่นอนครับ ใบที่2คือ Dark Pan นะครับ จั่ว2โม่2นะครับ เป็นระดับ rare ใบต่อไปนี่เป็น ชื่ออะไรนะ อ๋อบูลลี่อะไรครับ ฝั่งทั้งเป็นนี่เอง-5ทั้งสนามนะครับ อันนี้ ใบนี้นะครับ ชื่ออะไรวะ จำชื่อไม่ได้วะ เดี๋ยวผมมาบอกชื่อให้ครับ เอฟเฟกต์มันลงมา-3 health นะฮะ แล้วก็เป็น blocker ด้วยนะครับ ได้สี่ได้สี่สี่ ตัวนี้ชื่อหัวหยงนะครับ ลงมาโม่สอง โม่สองถ้า deal damage คู่ต่อสู้ได้นะครับ ก็โม่อีกสองอีกนะครับ เป็นระดับ rare ใบต่อไปชื่อตันกงครับท่านตันกง เป็นกุนซือนะฮะ จ่าย5 put 5 weakness counter ทั้งสนามนะครับ ฝ่ายเฉพาะฝ่ายคู่ต่อสู้นะครับ นอนก็ put 3ทั้งสนามนะ อันนี้คือท่านโจเสง มี skill ถ้าธนูทุกตัวลงมาจะมี skill raid นะครับคือลงมาปุ๊บใช้ skill ยิงได้เลยนะฮะ แล้วก็ เป็น Eagle Eye นะฮะ ยิง3เลนนะฮะ ยิงตั้งแต่แถวหลังถึงแถวหลังของคู่ต่อสู้เลยนะครับ ตัวนี้ อ๋อแซกวอลลอดนะฮะแซกวอลลอดจั่ว2นะฮะ ไม่น่าค่อยได้ใช้ตัวนี้ เอาไว้แลก promo ครับ เก็บ rare ที่ไม่ได้ใช้แลก promo ได้ อันนี้ริยูริยู tap โม่4นะฮะ แล้วจ่าย5โม่10นะครับ อันนี้ อ๋อ ตรงนี้ก็เหลือแต่ common ละ rare มีกี่ใบเนี่ย 2 3 4 5 6 7 8 rare 8ใบ นะฮะ แล้วก็ common นะ common จะให้มาอย่างละ2นะฮะ ใน TD นี้ ของได้ใช้ อันนี้เหมือน-2โม่2นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ประกาศชื่อแล้ว search ลงหลุมนะฮะ อันนี้ โม่ deck 2ตามจำนวน unit ที่ตีมานะฮะ นี่น่าจะได้ใช้ สำหรับ deck โม่เป็นสายนี้นะฮะ อันนี้ใบ put weakness counter 4ไล่3นะฮะ เป็น interfere ด้วยนะฮะ นี่ก็ยิง2ทั้งสนาม-2ทั้งสนาม นี่ก็โม่6นี่ก็ ยิง put weakness 3นะฮะ ตัวนี้น่าจะได้ใช้ของ deck โมเป็น blocker นะฮะถ้าทำ damage ได้โม่2นะครับ เลือดตั้ง5นะ ตีชาติหน้าก็ยังไม่ตายฮะ โอเค ตัวนี้ 1-6นะฮะ เป็น blocker นะฮะ ลงมา put weakness 2 counter ใส่ unit นะฮะ อันนี้สำหรับสายธนูนะฮะเล่นสายธนู Eagle Eye นะ ลงมายิงได้เลยนะ มี raid เป็น blocker ตายโม่2อันนี้ตัวกัน deck แดงอย่างดีเลยนะฮะ ตายโม่1นะฮะ เป็น blocker อันนี้ตาย put มี skill revenge คือ put weakness ตาม attack มันนะครับ ถ้ามันตาย ก็ ตามนี้นะฮะ นี่ให้กี่ใบให้มาใบหนึ่งนะ โอเค ได้อย่างละสองครับ common มาดูอีกกล่องกันเลยครับ ว่ามีอะไรบ้าง น่าจะเป็นพวก Kingdom นะฮะ อ๋อ นี่ครับ ธนูตัว promo อีกหนึ่งตัวนะครับ มันบอกว่าลงมา put weakness -2ใส่คู่ต่อสู้หนึ่งตัวนะครับ แล้วเขาก็ต้องโม deck เลยนะครับ ใช้ combo คู่กันนะครับ ใช้ตัวนี้ครับ จ่ายหนึ่งเรียกธนูเรียกตัวนี้มา แล้ว put weakness 2นะครับ แล้วก็โม deck 2ของดี อันนี้ระดับ epic นะสีแดงฮะ ตัวนี้บอกว่าเมื่อลงมานะฮะ search deck คู่ต่อสู้ทิ้งไปเลยนะฮะหนึ่งใบนะฮะลงหลุมหนึ่งใบ แล้วก็ skill 2มันบอกว่าถ้าสีดำโดนทำลาย put weakness ใส่คู่ต่อสู้นะครับ put weakness เท่าไหร่วะ put weakness 2ตัวนี้ put weakness 4นะฮะแล้วคู่ต่อสู้โม่6เป็น loyalty นะครับใส่ได้เฉพาะสีดำนะครับ loyalty เขียนว่า loyalty black นะฮะ เป็นการ์ดที่อยู่ในบล็อกมวยหัวระดับ epic อันนี้คือใบ move ครับ สั่งคู่ต่อสู้ move ขึ้นหน้าหลังได้ สั่ง move ตัวเองได้นะฮะใบ heal ให้มาอย่างละสองนะฮะ ของบล็อกนี้นะฮะอันนี้ใบ prevent อันนี้ทำให้เป็น blocker อันนี้เพิ่มระยะตี นะครับ เพิ่ม attack stun ก็ให้มาอย่างละสอง establish ให้มา13ใบนะฮะ TD เข้าไปรวมทั้งหมด30ใบ โอเค ครบนะฮะ ถือว่าคุ้มครับ ใช้ได้หมดทุกใบเลยครับ ถ้าเล่น mono black นะครับ ผมแนะนำซื้อ TD 4กล่องนะฮะ TD 4กล่อง แล้วหาซื้อตั๋งโต๊ะอีกสัก 4 ตัว เอ้ย ไม่ต้อง 4 ก็ได้ 3 ก็ได้ฮะ deck ก็ full แล้วครับเนี่ยครับ ใช้ได้ทุกใบ คุ้มคุ้มเลยครับ แนะนำให้ซื้อสีดำนะครับ โอเค วันนี้ก็ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ